สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยประจำในเดือนมีนาคมนี้จะมีอิทธิพลดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับที่จะส่งผลต่อดวงชะตาชีวิตของคุณอย่างไรนะครับในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีอิทธิพลดาวย้ายสี่ดวง นะครับก็จะมีดาวพุธดาวศุกร์อาทิตย์แล้วก็ดาวอังคารแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับดาวพุธนี้จะเดินมน นะครับดาวเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้าง นะครับบางทีก็ณจังงังบ้างนะณจังงังไม่รู้จะเดินไปจังไหนนะครับในดวงชะตาอิทธิพลดาวมนสามมีนาคมหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพุธนี้มนเข้าสู่ราศีมีนนะครับตำแหน่งก็เป็นประเป็นนิดในดวงชะตาดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์นี้ก็จะย้ายราศีในวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับช่วงเวลาเที่ยงสามสิบแปดนาทีศุกร์ก็เข้าราศีกุมในดวงชะตาก็จะไปเจอดาวเสาร์กับดาวอังคารนะครับต่อมาก็คือดาวพระอังคารอังคารนี้ก็จะย้ายในวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับอังคารนี้ก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุมเหมือนกันตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขเพราะอยู่หน้าอุดหนึ่งตำแหน่งนะครับอุจจาภิมุขก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่คิดอะไรได้ยาวไกลคิดล้ำหน้าคนอื่นเสมอในดวงชะตาถือว่าดีนะครับถ้าดวงชะตาคุณตำแหน่งดีก็ถือว่าดีไม่เสียจะมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนแต่ถ้าดวงชะตาคุณโดยตำแหน่งมันไม่ดีจะมีคนอิจฉาริษยาคุณพอคุณคิดอะไรแล้วก็มีคนหมั่นไส้คุณประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็หาโอกาสมาดูดวงชะตากับอาจารย์สักครั้งหนึ่ง ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูอาจารย์นะนะครับ ก็มาดูได้นะอาจารย์ก็จะบอกไปอย่างละเอียดไปเป็นปีเลยนะครับ หรือถ้าใครดูแล้วก็อาจจะมาอัปเดตดวงชะตาเป็นระยะระยะก็ได้นะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ แล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ และในคลิปนี้อาจารย์ก็จะบอกเคล็ดลับความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับดวงชะตาของคุณด้วยนะครับ รอติดตามรับชมรับฟังได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ในดวงชะตาอิทธิพลดาวพระพุธนี้จะเดินมนเนี่ยนะครับ ในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที อิทธิพลดาวพุธนี้เดินมนเข้าสู่ภพปัตตนิตำแหน่งเป็นปรากเกษตรเป็นนิจแล้วก็เป็นนระอุดมเกต นะครับ ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมักจะห่วงใยกังวลถึงคู่ครองหรือเพศตรงข้ามหรือคู่สัญญาในระดับหนึ่ง แต่ก็ส่งผลถึงความเป็นอยู่ที่ดีของเจ้าชะตานะครับ ในช่วงนี้ชาวราศีกันจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนดีนะ เอ่อ แต่ก็อาจจะมีความลังเลอยู่บ้างนะครับ และดวงชะตาคุณก็จะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาในเรื่องของการงานมาอีกด้วยนะครับ ในช่วงนี้ เอ่อ ในช่วงนี้ชาวราศีกันคุณจะเจอกับดาวพระเกตก็มีเกณฑ์การพูดคุยติดต่อสื่อสาร อาจจะมีเกณฑ์การใช้ภาษาต่างประเทศนะครับ หรืออาจจะมีเกณฑ์การพูดจาแบบหยอกเย้าแซวประมาณนี้นะครับ และดวงชะตาดาวพุธเจอกับดาวอาทิตย์เป็นคู่วิชาการหลักการนักแก้ไขปัญหาที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีกันคุณเจออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ใช้เหตุผล นะครับ มีเหตุมีผลจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ จะสามารถผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ และชาวราศีกันคุณต้องระวังนะครับ ดาวพระราหู พุธกับราหูไม่ถูกกัน อาจจะมีเกณฑ์การถูกตรวจสอบถูกร้องเรียน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเซ็นเอกสารสัญญาอะไรก็แล้วแต่ต้องดูให้ดีนะครับ ต้องอ่านก่อนเซ็นนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาแล้วก็รวมถึงในเรื่องของคดีความไว้ด้วยนิดนึงของชาวลัคนาราศีกันนะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์ ดวงชะตาดาวศุกร์นี้จะย้ายราศีในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ นะ ดาวศุกร์นี้โคจรย้ายเข้าสู่ภพอาริ นะครับ ศุกร์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนภพสู่พระ และเป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงิน นะครับ ถ้าด้านการเงินของชาวราศีกันช่วงนี้คุณมักจะมีรายจ่าย นะครับ มักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตา นะครับ ความรักก็อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ นะ และดาวศุกร์เจอดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูใหญ่ ส่งผลให้อารมณ์ความรู้สึกมักเอือทุกข์ใจขมขื่นนะครับ ก็ต้องใจเย็นใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้จึงจะดีนะครับ และชาวราศีกันในช่วงนี้จะมีคนคอยอิจฉาริษยานะครับ พอเห็นชาวราศีกันคุณได้ดิบได้ดี มักจะมีคนหมั่นไส้ ไม่ค่อยพอใจและอิจฉาชาวราศีกันในช่วงนี้นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ ของชาวราศีกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนอิจฉาริษยานะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิ นะอาทิตย์เป็นดาวเจริญภพวินาศวินาศปัตตนิเนี่ยนะครับหมายถึงคนรักคู่ครองนะครับมักจะพบแต่ปัญหาอุปสรรคต่างๆเป็นประจำนะหรือคู่ตกลงเจรจานะครับรวมถึงคู่สัญญาเนี่ยก็มักจะพบแต่อุปสรรคต่างๆอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับถือว่าในช่วงจังหวะหนึ่งเดือนนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะเล็งลัคนาชาวราศีกันย์ ก็ถือว่าชาวราศีกันเนี่ยคุณมีโอกาสที่ดีนะแสงจะส่องมาหาลัคนาคุณเนี่ย จะทำให้ราศีกันเพนไปตลอดหนึ่งเดือนครับเออเป็นที่จับจ้องมีแสงมาหาคุณแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับแสงมาแล้วครับแต่ทำแต่แต่ในสิ่งที่ดีนะคุณจะมีพละกำลังมีความกระตือรือร้นนะครับขอให้ลุยและขยันในเรื่องของการงานให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จนะครับนะเออมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคารดาวอังคารนี้จะย้ายราศีในวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้ายเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที นะครับอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพอาลีครับ เอออังคารเป็นดาวเจ้าเดินภพมรณะแล้วก็สหัชชะ นะในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของความมรณะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเจ้าชะตามากนักเอออาริศัตรูนั่นแหละถึงจะมีปัญหานะครับและดวงชะตาคุณในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคมช่วงนี้เนี่ยเพื่อนมักจะน้อยนะครับน้อยแต่ดีนะไม่ต้องไปใส่ใจคุณจะได้มีเวลาความเป็นส่วนตัวจะได้ไปทำนู่นทำนี่ได้นะครับเอาเวลาไปทำงานจะดีที่สุดของชาวราศีกันนะครับหางานหาเงินถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเอ่อเพราะดาวเสาร์รวมอังคารเสาร์ถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไหม้ชิบหายทั้งหมู่โจรก่อกำเริบทำวุ่นวาย นะอย่าขับรถเร็วตรวจเช็คสายไฟภายในบ้านให้ดีล็อกประตูหน้าต่างให้ดีระวังโจรผู้ร้ายนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเอ่อหรือถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีกันคุณต้องระมัดระวังอย่าใช้อารมณ์ นะครับถ้าอารมณ์หุนหันพลันแล่นคุณไปมีปัญหาไปลุยเงี้ยมันจะเกิดความเสียหายตามมามากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้เนี่ยไม่ควรใช้อารมณ์นะครับควรใจเย็นๆเข้าไว้ใช้ดาวอาทิตย์กับดาวพุธให้เป็นประโยชน์ วิชาการหลักการและเหตุผลคนมีเหตุมีผลจะมีคนรับฟังนะครับและคุณจะประสบความสำเร็จสามารถผ่านได้ในสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นใช้เหตุใช้ผลเข้าไว้ดีที่สุดของชาวราศีกันนะแล้วต่อมานะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของการโคจรนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยนะเพราะว่าในเดือนนี้อาจารย์คำนวณดาวเนี่ยถือว่าละเอียดมากคำนวณทุกดวงถึงดาวจันทร์เลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะรู้ในเรื่องของการโคจรต่างๆก็ติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้อาจารย์ก็จะได้บอกไปโดยละเอียดเลย นะครับว่าคุณจะประสบความสำเร็จช่วงไหนช่วงไหนคุณต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้มันจะมีช่วงเวลาที่คุณจะต้องระมัดระวังนะครับประมาณ สักสามวันนะนะเออเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันต้องระวังวันที่ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีนาคมอันนี้ต้องระวังนิดนึงอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเลือดตกยางออกมีแรงกดดันมีปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังให้มากในช่วงนี้ นะครับนะโอเคอันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ดวงชะตาพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีมีนในภพปัตตนิ จันทร์ดับถือว่าไม่ดีนะครับจะมีปัญหาอุปสรรคมีความเสียหายต้องระวังนิดหนึ่งนะต่อมาพระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพ็ญเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ ราศีกันนั่นแหละ เออถือว่าเป็นราชาโชคด้วยคุณจะมีโชคลาภนะครับพระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาจะมีโชคลาภและมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา ของชาวลัคนาราศีกัน นะครับสิ่งที่ดีนี่คืออะไรนะครับก็คือสิ่งนี้นะที่อาจารย์จะบอกเคล็ดลับนะครับความร่ำรวยในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะครับเคล็ดลับความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับที่อาจารย์จะบอก เอฟ ซี แฟนคลับของมฤตประดาวทุกๆคนนะครับสิ่งนั้นนะครับซึ่งเป็นวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์เป็นของวิเศษก็คือน้ำเต้า นะครับน้ำเต้าของเซียนนะเออหรือเขาเรียกว่าน้ำเต้าดูดซับก็ได้ นะครับน้ำเต้าเนี่ยคือถือว่าเป็นของมงคลนะครับซึ่งเทพเจ้าหรือเซียนสมัยก่อนของจีนเนี่ยนะครับเขาใช้กันเป็นภาชนะในการบรรจุน้ำทิพย์ชาวจีนจะเน้นใช้น้ำเต้าในการรักษาสุขภาพบรรเทาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับและน้ำเต้าก็ถือว่าเป็นของวิเศษนะครับซึ่งจะแก้อาถรรพ์ในสิ่งต่างๆได้เช่นประตูตรงกันนะครับประตูตรงกับบันไดนะหรือบันไดทางขึ้นของวิญญาณบันไดคู่นะครับเพราะฉะนั้นน้ำเต้าก็สามารถที่จะแก้ได้โดยการเอาน้ำเต้าเล็กๆนะครับไปติดไว้ตรงประตูนะตรงวงกบด้านบนนะครับตรงกลางก็ถือว่าเป็นมงคล นะแล้วสิ่งนี้สามารถแก้อาถรรพ์ในเรื่องของทางเดินวิญญาณได้นะครับคุณจะนิมิตฝันถึงเพราะสิ่งนี้จะส่งผลถึงคุณนะครับเช่นบางคนเขาบอกว่าฝันเขาฝันถึงบนไดของบ้านของเขาเนี่ยที่เขานับเป็นเลขคู่ทางเดินของวิญญาณเนี่ย บนไดหนึ่งขั้นในความฝันมันแตกเพะมันแตกเลยนะครับมันแตกชั้นไหนล่ะมันแตกขั้นบนครับ แตกเพะเพราะฉะนั้นบันไดนี้ก็จะไม่เป็นเลขคู่แล้วจะเป็นเลขคี่นะครับสามารถแก้อาถรรพ์ในเรื่องของทางเดินของวิญญาณได้นะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นโชคลาภและความสำเร็จนะครับ และเซียนสมัยก่อนของจีนเนี่ยจะใช้น้ำเต้าในการดูดทั้งหยินและหยางนะครับดูดทั้งพลังงานที่ไม่ดีพลังงานที่ดีเข้ามานะครับดูดเข้ามาไว้กักเก็บไว้ในน้ำเต้านะแล้วเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับแปรสภาพจากสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็นำพามาซึ่งโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับผู้ที่บูชาสักการะหรือครอบครองน้ำเต้าอยู่นะครับอาจารย์ก็แนะนำให้กับลูกศิษย์ เอฟ ซี อาจารย์นะครับที่มาดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับอาจารย์ก็แนะนำให้ไปปฏิบัติตามนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมงคลหลายคนก็มีโชคลาภมีความสำเร็จกันต่างๆกันไปนะครับเพราะว่าน้ำเต้าเนี่ยไม่ว่าคุณจะติดในที่ทำงานในออฟฟิศเขาก็ดูดโชคลาภความสำเร็จให้คุณอยู่ที่บ้านเวลาคุณนอนเนี่ยนะครับช่วงกลางคืนนะที่บ้านน้ำเต้าก็จะดูดพลังงานต่างๆที่ไม่ดีนะครับพอช่วงเช้าพระอาทิตย์เบิกอรุณน้ำเต้าก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับก็จะคลายโชคลาภความสำเร็จความเป็นมงคลออกมาให้กับผู้ที่อยู่อาศัยนะครับให้กับคุณเนี่ยมีโชคลาภและความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับเคล็ดลับก็สามารถนำไปบูชาได้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะบทสวดบูชาน้ำเต้าก็ง่ายๆนะครับนะโมพุทธายะนะมะปะทะจับกษาเอ่อแค่นี้ก็ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตานะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณมีน้ำเต้านะครับน้ำเต้าต้องเป็นธรรมชาตินะแบบธรรมชาติลูกมันจะเบามากเบาหวิวเลยนะครับถือว่าดีนะแต่น้ำเต้าอย่างอื่นเช่นน้ำเต้าแกะจากไม้หรือทำจากอะไรเงี้ยอันนี้คืออาจารย์ไม่เคยใช้อันนี้บอกตรงๆนะครับแต่ว่าอันเนี้ยจากที่ใช้มาแล้วจากสถิติเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จอย่างอัศจรรย์นะและถ้าคุณเนี่ยนะครับถ้าตำแหน่งของบ้านคุณถ้าเป็นตำแหน่งเจริญเป็นตำแหน่งที่ดีให้คุณเอาน้ำเต้าไปวางไว้ตรงนั้นได้ถือว่าเป็นมงคลจะช่วยคุณเนี่ยมีทรัพย์สินมีธุรกิจกิจการการงานที่ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าใครไม่รู้นะครับก็ให้คุณเนี่ยนะไปหาน้ำเต้าลูกเล็กๆไม่ต้องใหญ่เข้าไข่ไก่ก็พอนะครับราคาไม่กี่บาทเองนะไม่กี่ร้อยนะเอ่อให้เป็นของแท้นะครับแล้วเสร็จแล้วให้คุณมาใส่พานบูชาวางไว้ตรงหน้าหิ้งพระถือว่าเป็นมงคลนะครับเดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างตามรูปขึ้นให้นะครับเออมันจะเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะครับถือว่าอาจารย์เนี่ยเปิดเผยเคล็ดลับให้กับคุณเลยนะเพราะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ทยอยบอกกับลูกศิษย์ไปนะครับก็ก็มีความสำเร็จกันนะคือให้คุณเนี่ยวางเนี่ยหาพานสีทองนะเพราะมันจะครบธาตุนะครับความหมายในดวงชะตานะครับน้ำเต้าเนี่ยคุณจะเห็นจุดแหลมๆข้างบนตรงปลายยอดถูกไหมเออมาอันนี้มันก็แล้วแต่มันจะแบบไหนแบบเขามีหรือเปล่าหรือแบบตัดอะไรเงี้ยมันก็สุดแท้แต่ใช่ไหมให้คุณใส่พานทองพานทองพานทองก็เปรียบเสมือนทองคำทองคำนะครับพื้นดินเปรียบเสมือนธาตุดินมันจะเข้าองค์ประกอบเข้าองค์ประกอบการก่อเกิดธาตุตามหลักฮวงจุ้ย ดินก่อเกิดทองทองก่อเกิดน้ำน้ำก่อเกิดไม้ไม้ก่อเกิดไฟ ไฟก่อเกิดดิน มันจะหมุนเวียนแปรสภาพตามวัฏจักร มีแต่การก่อเกิดโชคลาภและความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณนะครับทำไมถึงอาจารย์ถึงบอกว่าให้คุณวางในพานทอง นี่แหละคือความหมาย เวลาคุณวางเนี่ยพื้นดินมันก็ถือว่าเป็นดินแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามมันก็เปรียบเสมือนพื้นดินที่คุณวาง มันก่อเกิดในตัวนะครับพานทองก็รองรับจากพื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็น้ำเต้าข้างในก็จะมีน้ำถูกไหมเออจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมีธาตุไม้แล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นมาปลายแหลมๆบนน้ำเต้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นธาตุไฟ นะครับเออในดวงชะตามันก็หมุนเวียนไปเรื่อย มันจะมีโชคลาภอย่างมหัศจรรย์นะครับเคล็ดลับหลายอย่างที่อาจารย์บอกคุณไปเนี่ยจะต้องทดสอบทดลองก่อนนะหลายปีไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาจะให้คุณไม่ได้นะเออไม่ว่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่อาจารย์ให้คุณคุณไปเนี่ยเห็นผลประจักษ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความศรัทธาขนาดไหนและเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในดวงชะตาและเป็นคนที่กตัญญูนะครับต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และพ่อแม่เป็นสำคัญบุญกุศลนี่จะช่วยเกื้อหนุนให้คุณประสบความสำเร็จ นะครับที่อาจารย์ให้คุณใส่พานวางไว้ตรงหน้าหิ้งพระเนี่ยมันมหัศจรรย์มากมหัศจรรย์แบบไหน คุณรู้ไหมเนี่ยมันจะเกิดพลังงานบางอย่างนะครับเพราะว่าห้องพระหรือหิ้งพระเนี่ยนะครับในสถานที่นั้นถือว่าเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และคุณวางตรงนั้นเนี่ยมันจะก่อเกิดพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์อันเป็นมงคล นะครับเปรียบเสมือนเซียนเนี่ยจะมาอยู่ในน้ำเต้าเพราะว่าเซียนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยต้องการบูชาสักการะพระพุทธเจ้าเป็นมงคล นะครับถ้าคุณคิดดีทำดีพูดดีนะครับสวดมนต์พระตลอดเนี่ยน้ำเต้านี้ก็จะยิ่งส่งผลให้คุณเนี่ยมีกิจการการงานที่ดีร่ำรวยประสบความสำเร็จดึงดูดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองให้คุณร้อยล้านพันล้านประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับถือว่าดีมากเลยนะมีความเป็นเป็นอัศจรรย์มากมาเป็นเปรียบเสมือนอภินิหารก็ได้ความมหัศจรรย์ นะครับหลายปีก่อนเนี่ยที่อาจารย์ทำงานนู่นนี่นั่นอยู่ดีเอ๊ะงานก็มาเข้างานก็เข้าตุ้งติ้งมีมาตลอดนะครับหลายปีก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับต่างๆวัตถุมงคลเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบการบูชาจดสถิติว่ามันใช้แล้วได้ผลไหมนะครับถ้าได้ผลแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกมาบอกต่อคุณให้ประสบความสำเร็จต่อๆกันไปนะครับถือว่าเป็นบุญต่อบุญเป็นมงคลนะคือโชคลาภและความสำเร็จต่างๆเนี่ยมันจะมาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับอันนี้แหละคือความมหัศจรรย์ เออคุณทำอยู่เอ๊ะมามาจากไหนวะอะไรเงี้ยเออมันจะแปลกมากเพราะฉะนั้นพยายามนิ่งๆนะครับไม่ต้องไปคิดต่อสิ่งใดบูชาสักการะให้คุณใช้ชีวิตแบบปกติทำงานไปนู่นนี่นั่นสวดมนต์พระไปนะครับเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเซียนซึ่งอยู่ในน้ำเต้าก็จะประทานพรโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณเองในที่สุดนะครับโอเคนี่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะให้คุณลองไปทำตามได้น้ำเต้าไม่ต้องใหญ่มาก นะครับเอาธรรมดาก็พอเล็กๆของดีของแท้เคล็ดลับเจ๋งๆเนี่ยนะครับเอาของเล็กไปเลยแต่ขอเป็นของแท้นะแล้วคุณจะได้เห็นได้เห็นผล นะครับว่าความมหัศจรรย์เป็นอย่างไร นะตอนที่อาจารย์บูชาแรกๆเนี่ยอาจารย์ปลุกเสกด้วยนะปลุกเสกเองเลยครับเออมีพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นะคือถ้าคนปลุกเสกเป็นก็จะรู้ นะครับเพราะเขาก็คุณเอามาขอให้เป็นของแท้เถอะ นะคุณอาจจะเตรียมน้ำมนต์อะไรก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปอันนี้ อาจารย์ก็จะแนะนำคุณให้คุณไปหาแก้วน้ำสะอาดๆน้ำสะอาดๆมาหนึ่งใบไม่ไม่ต้องใหญ่มากนะครับเพื่อเหมือนกับเป็นรดรดน้ำมนต์เป็นพิธีอ่ะเออให้น้ำมันลงไปแต่คุณต้องสวดมนต์ก่อน นะครับเช่นนะคุณอาจจะสวดถ้าคุณมีบทสวดพระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ของอาจารย์เนี่ย นะครับโภคทรัพย์ครอบจักรวาลบทนั้นให้สวดเก้าจบก็พอนะครับเพราะว่าบทนี้ก็สามารถปลุกเสกเครื่องรางของขลังได้ประสบความสำเร็จอันนี้คือเรื่องจริงหลายคนคุณบูชามหายานพระเจ้าห้าพระองค์ของอาจารย์ไปให้คุณใช้บทสวดนั้นได้เก้าจบเป็นมงคลพอคุณสวดเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้เทน้ำ น้ำเต้าต้องเดี๋ยวก่อนน้ำเต้าต้องวางตั้งนะครับอย่าวางนอนนะวางนอนมันได้ไม่เต็มต้องวางตั้งเท่านั้น รับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับตั้งไว้นะแล้วเสร็จแล้วคุณก็ลด อ่าเทพอคุณสวดมนต์เสร็จปุ๊บปลุกเสกแล้วคุณก็เทหยดน้ำลงไป นะครับเป็นพิธีไม่ต้องเยอะนะให้มันโอเคพอโดนน้ำก็พอแล้ว นะคุณอาจจะหากระดาษซับหน่อยนึงเพื่อให้มันมันเปียกมากจนเกินไปนะครับเพื่อเป็นพิธีอันนี้ก็ถือว่า เสร็จพิธีอันเป็นมงคลและให้คุณรอดูผลจากนั้น ประมาณสามวันมันแล้วแต่นะคือคุณอาจบางคนอาจจะเห็นผลทันทีเลยก็ได้ นะครับประสบความสำเร็จสมหวังนะเออน้ำเต้าคุณก็วางไว้อย่างนั้นนะเป็นมงคลนะครับคอยดูแลรักษาทำความสะอาดสวดมนต์ไหว้พระก็พอนะครับโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ